ศบคเผย สอง ปีรัฐจ่ายค่ารักษาโควิดไปแล้วกว่าแสนล้านบาท ตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม ปรับลดเรทโฆษกศบค เปิดตัวเลขค่ารักษาโควิดตลอด สอง ปีกว่าที่ผ่านมา พบว่ารัฐบาลจ่ายไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท หากแบ่งตามผู้ป่วยระดับสีต่างๆนั้น ค่าเฉลี่ยจ่ายค่ารักษาพยาบาล ผู้ป่วยสีเขียว สองหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบแปด บาทต่อคน ส่วนเอกชน ห้าหมื่นสามร้อยยี่สิบหก บาทต่อคน ขณะที่ผู้ป่วยสีเหลือง แปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด บาทต่อคน ภาคเอกชน เก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาทต่อคน และผู้ป่วยสีแดง สองแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทต่อคน เอกชน สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาทต่อคน อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม หกห้า มีการปรับราคาใหม่เป็นค่าเฉลี่ย โดยค่ารักษาผู้ป่วยสีเขียว รายละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สีเหลือง รายละ หกหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท และสีแดง รายละ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท